สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในช่องเจ้ปุ้ย ซาแนล วันนี้ เจ๊ปุ้ยจะมา แนะนำ รีวิวน้ำพริก ปลาย่างกันนะจ๊ะ นี่ค่ะ แพ็กเกจเราจะเป็นแบบนี้นะคะ ซีลเรียบร้อยนะน้ำพริกปลาย่างแบรนด์เจ๊ปุ้ยนะจ๊ะวันนี้แม่ค้าสิพามากินค่ะเซิร์นแสบค่ะจะแกะให้ชมนะคะ นี่ค่ะแล้วก็จะมีแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ แล้วเราก็ จะมา นี่ค่ะเนื้อปลาแล้วนะคะเนื้อปลา เราก็จะมาเทค่ะ หนึ่งกระปุก นะคะมาให้ดู เรา จะให้ดูเนื้อปลานะคะเห็นไหมคะ นี่ค่ะเนื้อปลาย่างนะจ๊ะ เรามาชิมกันเลยเรามากินกันเลยเราก็จะ นี่ค่ะ กินกับน้ำพริก แซ่บค่ะ หนึ่งกระปุก หนึ่งกระปุก35 บาท3กระปุก100 บาทค่ะ มีค่าจัดส่งนะคะ นี่ค่ะเนื้อน้ำพริกเรา สนใจก็ สอบถามติดต่อฝากกดไลค์กดแชร์น้ำพริก บายน้องใหม่แบรนด์เจ๊ปุ้ยแซ่บด้วยนะคะขอบคุณค่ะ